อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้ว ใส่ละ ขึ้นมา เอาขึ้น ขึ้น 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 ขึ้นแพ เอา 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 ไปใส่ เอาขึ้น เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่ละ นี่ ไปละ ไปละ ข้ามไป <laughs> เป็นตะเบิ่งไง เออ กินให้ทันเด้ เขาแย่งพวกเธอนะ นี่ ข้าจะนั่งจ้องกัน <laughs> ฟ้าว ย่านซุมนั่น ย่านปลามากินเบิดนี่จาก ฟ้าวเลยไหม เอ้า กิน โอ้ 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 ปลาสวบเหยื่อ ข้างล่าง ใส่ละ ใส่อีกตัวหนึ่งไปใส่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว เอาขึ้น ไปใส่ ปูน ไปโผล่อยู่พุ้น โอ้ย โผล่ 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 โผล่อยู่พุ้น ก็แล้วแต่ อันนั้นก็แล้วแต่เธอ กิน โด โด สองตัวนี่ ตัวใดหนีเที่ยวเมื่อคืนนี่ บอกมา โด จำได้บ่ จำได้บ่โด ตัวใด เบิ่ง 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 ฝนตกที่ละ เพิ่นกลับคืนมานะคะ นี่ กิน ห้ามตบกัน ห้ามซุกหน้ากัน ข้อที่หนึ่ง นี่ นี่ เอาขึ้นมา เอาขึ้น ให้ละขึ้น บ่ขึ้นหนีเด้ หนีจากเหรอ กบมันอยู่ได้เสย เอาขึ้นขึ้น <laughs> FC บอกว่าหน้าเหมือนคนมากเลยป้านาง <laughs> หน้าเหมือนคนโบราณ FC เจ้าก็เว้าเจ้าก็พาข่อยคิดไปทั่วเนาะ พาป้านางคิดไปทั่วเอาขึ้นมา ไอ้สิกล้าขึ้นบักโดจ่องอยู่เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เบิดก่อนได้สองโตกินเบิดนี่จากเด้มึงนี่ อ้วนสองโต นั่นละกิน เอาขึ้นมา คือแพจะจมแล้วนะคะ แพเอียงแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม น้ำหนักหลาย เพิ่นมานั่งสองตัวอยู่นี่ แพตรงเนี้ย น้ำหนัก จนปลาสิขึ้นมาได้ล่ะ เจ้าจ้องหันมันจ้องบักโดได้บ่ได้จ้องปะนางเลยค่ะ จ้องบักโดค่ะบ่ได้จ้องปะนาง ย่านบักโดคาบหัว กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะช่วงบ่ายๆนี่ฮ้อนๆค่ะ FC มาค่ะ FC มา FC มาค่ะ ไปมองปูขัง FC น้ององอิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากโคราช ใช่ไหมคะ
จากโคราช
ค่ะแวะมา และนี่ก็จะกลับโคราชเลยปะคะ
ครับ
ค่ะอยู่ในเมืองโคราช
ครับอยู่ โดยสูงเนิน
ค่ะ
โอเค
เป็นจังไดครับมาบ้านน้อง
โอ้เดี๋ยวมาบ่เรียก
<laughs> จับ GPS
GPS
จับ GPS
พาออกมาจังหวัดหนองคูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้ทางวัดน้องคู่นี่มายากค่ะ
แม่นแม่นมา
เดี๋ยวขากลับนี่ง่ายแฮง
อืม
เดี๋ยวบอกทางค่ะ ง่ายมาก เมื่อกี้กำลังถ่ายกบอยู่
สงสัย สงสัย GPS พาหลงทับเข้ามาทางลัดพอดี
โอ้ลัด
ลัด
เบิ่งกบเบิ่งกบอะค่ะ
ถ่ายกบ
ไอ้ดรสมพงษ์เนี่ยดรสมพงษ์
กบ แม่นค่ะ กบกับปลากำลังกินอาหารค่ะหลายๆ นะคะ เบิ่งเลยค่ะ
ระแวงเจ้าถิ่นนี่ละเนี่ยมาเอาเนี่ย
<laughs> โด ไม่เป็นไรค่ะเดินเลยค่ะ นี่ค่ะ
อู้จะไปตกเอ้ยเดี๋ยว
โด
ตกใจหมดเลยจะกระโชกใส่
โดเดี๋ยวโดน
เด้อเด้อ ปลาจะกระโชกมีกี่ตัวคะเนี่ย
ไม่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีแค่3จริงๆมีเกือบ10อะค่ะ อยู่ฝั่งโน้นด้วย
โดโด
โดโดโด
โดไม่เคยเห็นโดจะจับเอา
<laughs>
อ๋อตัวคือตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
แม่เว้ย
ไปหม่องปูขังมาอันไปแล้ว โอเคบ่คะ
ครับ มันดีอยู่เด้ครับ อืม
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้ดีอยู่
ป้านางว่า คือตอนแรกอะ ป้านางก็ลองไปเบิ่งค่ะแต่ว่า พอไปแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคนะ
อืม
ตอนแรกก็ลองดู แต่ดูๆแล้วได้ดูดวงไหมคะ
ก็ได้ดู
เบิ่งอยู่เพิ่นก็เบิ่งให้อยู่เด้
เนาะ
อืม
ได้ดูให้อยู่
แต่ว่า
ถ่ายเลย
บ่ค่อยดีปานใด
มันบอกให้พ้นปีนี้ไปก่อน
ปีนี้ ปีนี้บ่ค่อยดีปานใด
ค่ะ
ปีหน้าถึงจะดี
ถ้าเพิ่นทายจั่งซี้นี่ ดีกว่าเพิ่นญ้องเราเดะเนาะดีดวงดีแรงจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่
ถ้าเราทักเลยค่ะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เราบอกเลยว่าไม่ดี
ค่ะ
บอกแบบชัดเจนถ้าเป็นที่อื่นเขาก็บอกดีนะ
ชมเราไว้ก่อนดีมาก
เดือนนั้นเดือนนี้จะอันนี้อันนั้นอันนี้
ค่ะค่ะ อันนี้ป้านาว
ตัวใหญ่แท้วะ
ไปตรงที่
อันนี้เลี้ยงไว้ดูหรือว่ากิน
อีหล่าไปมากค่ะ
คะเนี่ย
แม่บ่าวโทน
เออครับผมบ่โทน
สวัสดีค่ะ
อ้วนมาก
โทรหาเจ้าของวัดเนี่ย
อะไรครับ
ที่โทรหาเจ้าวัดเนี่ยจำได้บ่
ยันแล้วก็โชคใส่เอา
อ๋อ
เออ
ตอนนี้ โดโด
ได้ทำแล้วชีวิตเดี๋ยวก็โอเคค่ะ
ค่ะ
น่าจะ
ว่าเป็นขาไก่นะโดนะขาคนนะนี่
ดีขึ้น
จะไปใส่ต่อครับ
ขาคนนะไม่ใช่ขาไก่นะโด
ครับโคราชนี่แหละครับ อันนั้นโคราช
เอาพยัญค่ะ
พยาน
โอ้เดี๋ยว
พยานบุญกฐิน
บุญกฐินยกช่อฟ้านี่ค่ะ
มาหอดใกล้ของดีเลย
ได้รับกับมือเลยค่ะ
ครับ
นี่ป้านางบ่ทันได้เด้อค่ะป้านางกำลังสิขออาบังอยู่
เอาใส่ ไว้ในรถก็ดี เป็นพยานท้าวเวสสุวรรณพระประหลัดบุญหนุนสร้าง
เสียน้องเลยบ่
เสือน่องบ่ครับ
เออ
เสือน้อง
เสือน่องมันจะมีตัวที่ เอาไว้ให้แม่หน่อยนั่นนะแบบ
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปให้ FC
เพิ่นมี FC ที่เพิ่นว่ารับปากว่าสิให้หรือเปล่าจั่งซี้นะคะ มีบ่ล่ะบัง น้อง
มาเร็วลงมาเร็ว
ผู้หญิงนะคะ
ลงมา
ได้รับพยัญท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เพิ่นไปหม่องที่ ใจเอ็นก็ไปที่อีหลาก็ไปแม่น้อยก็ไปแล้วป้านางก็ไปอะค่ะ
ฝากที่
เพิ่นไปมาค่ะ
ผูกใส่ช่อฟ้าแล้วก็ดึง
อ๋
อืม
เพิ่นไปสะเดาะเคราะห์
อ สา
FC แล้วก็
เพิ่นไปแก้เคราะห์
ธุ
คนที่เขาไปร่วมพิธีเขา
มาค่ะ แล้วขากลับเพิ่นก็แวะมาค่ะ
แบ่ง กันนะ
ได้มาแล้
แล้วก็เหลือมา
วนี่
เอามาไว้แจก FC นี่แหละ
น้องอุ๋งอิง แบ่งปันโชคโชครวยๆมันๆค่ะ
<laughs> ได้พยัญท้าวเวสสุวรรณของพระประหลัดบนหนน วัดหนองคูที่ทำพิธี <laughs> หันไปเห็นดูดี
ใส่กระเป๋า
นะคะเดี๋ยว
ใส่แล้วมันบอกกัน
ให้
คืนปีใหม่แล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวไม่ได้มาฉลองแล้ว
ฝนก็จะตก
เนี่ยเดี๋ยวก็ลงแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ร้อนมากค่ะ
เดี๋ยวมาฟังนี่ตกเลย
เลี้ยว ลงมาเป็นสายเลยค่ะ ข้าวแถวนี้เขางามงามเนาะ
ค่ะ
แต่ออนรวงข้าวเขาไหม ขับรถผ่านมาเนี่ยเห็นเบิ้งแต่นาเขาเขาอยู่ตรงคูนา
<laughs>
ดอนข้างข้าวเขา
ข้าวรวงใหญ่ข้าวขนาดหวานเนาะ
ค่ะ
นาหวานก็ยัง งาม ค่ะ
เอาเกลือ
เย็นนี้
อยู่โคราชขับรถกี่ชั่วโมงคะเนี่ยไป
ออกมาตี 4ถึง9 โมงเช้า
ค่ะ
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครึ่งที่จับ GPS มา
ขับเรื่อยๆไม่ต้องรีบเนาะ
ค่ะ
มาเรื่อย
จับไปเรื่อยๆแต่ขากลับนี่เราจะพาออกทางเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกทางออก
ทางนี้มันออกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ แล้วก็
ๆแล้วนี่น่าจะง่ายกว่ามั้งเนาะ
ง่ายใกล้ถนนใหญ่กว่าอันนั้นถ้ามาทางวัดหนองคูนี่
มานี่ มันลัดมาออกมา เราทางน้อยๆ
ค่ะ
เจอแต่มหกรรมตากข้าว
<laughs> เดี๋ยวค่ะกลับง่ายแป๊บเดียว ค่ะ
ออกถนนใหญ่แล้วก็น่าจะออกเส้นเดิมเส้นบุรีรัมย์สุรินทร์ เส้นปะโคนชัยปะคะเส้นเนี้ย
ได้ค่ะได้กลับเส้นนอกใช่ไหม
ใช่
ได้ค่ะ
กลับเข้าในเมือง แล้วช่วงเช้าเราออกมาเรามาเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัย
เนี่ยออกไปทางไพบึง นะคะ
ค่ะ
ง่ายใกล้นะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่น่ารักตึก สวยอะ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวยมาก
แล
ขอบ้คุณนะคะ
ว
สำหรับคลิปนี้ นี่ ได้ทั้งผ้ายันต์ได้ทั้งเสื้อ ก็เหลืออยู่ จำนวนจำกัดก็หมดแล้วค่ะ โชคดีนะเหลือยังเหลือให้นะคะ
ว่าอยู่ยังเหลืออยู่
ค่ะ
เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดเสื้อโดขาย
เดี๋ยวทำเสื้อไอโดขายกัน
เชื่อด้วย
<laughs> เสื้อโดก็ดุกดิก
เฮ็ดเสื้อน้องอิงขายบ่ได้ มันมีสัญญากับต้นสังกัดนะครับ
อ๋อใช่ใช่
แต่ถ้าเฮ็ดโดเฮ็ดลูกดุกดิกพวกนี้นี่ ขายก็จังสิขายได้แต่ว่าสิมีคนซื้อบ่อีก
<laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้ บ่าวทวนดูแลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูดุกดิกก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ